สวัสดีค่ะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องหน่วยอาหารห้าหมู่หรือหน่วยโภชนาการเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าหน่วยโภชนาการอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างอาหารห้าหมู่หมู่ที่หนึ่งมีอะไรคะ โปรอะไรโปรตีนหมู่ที่สองอะไร คาร์โบไฮเดรตหมู่ที่สามเกลือแร่ หมู่ที่สี่วิตามินหมู่ที่ห้าไขมันอาหารมีทั้งหมดห้าหมู่เป็นหลักอาหารห้าหมู่นะคะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินและไขมันและส่วนด้านนี้จะเป็นเขาจะแยกออกมาหมู่ที่หนึ่งโปรตีนมีอะไรบ้างหมู่ที่หนึ่งโปรตีนก็จะมีอะไรคะเนื้อไข่นมหรือถั่วหรือเนื้อสัตว์นั่นเองจะเป็นโปรตีนนะคะหมู่ที่สองจะเป็นคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันอันนี้คือคาร์โบไฮเดรตอะไรที่ทำจากข้าวเช่นข้าวผัดอันนี้คาร์โบไฮเดรตนะคะหมู่ที่สามเกลือแร่หรือแร่ธาตุเกลือแร่ก็คือผักนะคะผักที่เรากินทุกวันเนี่ยมันให้เราได้รับสารอาหารคือเกลือแร่ ส่วนหมู่ที่สี่วิตามินวิตามินคืออะไรผลไม้ หมู่ที่ห้าไขมันไขมันก็คือเราได้จากอะไรน้ำมันเช่นหมูทอดไก่ทอดมันต้องใช้น้ำมันหรือเนยเนยสดก็คือน้ำมันเพราะเนยมันจะมีความมันเนาะขนมปังเนยสดเนี่ยก็คือน้ำมันเหมือนกันนะมันเป็นความมันจากเนยอันนี้คืออาหารห้าหมู่ที่เขาแยกออกมาว่าหมู่ที่หนึ่งมีอะไรหมู่ที่สองมีอะไรเนี้ยนักเรียนต้องรู้เนาะ
วิตามิน
อันนี้คือผลงานที่สำเร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้เรารู้แล้วอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างอ่ะลองบอกครูซิว่าอาหารหมู่ที่หนึ่งคืออะไรคะ
อาหารที่หนึ่งคือโปรตีน มีเนื้อสัตว์ไข่ถั่วนม
อ่ะหมู่ที่สองนะคะ
หมู่ที่สองคือ คาร์โบไฮเดรตไขมันแป้ง เอาไปค่ะ
หมู่ที่สามนะคะ
ไว้บนกระเป๋า เกลือแร่ เช่น แครอท มะเขือเทศ มันฝรั่ง ผักกาดขาว
อ่าหมู่ที่สี่บ้างอะไรเอ่ย
หมู่ที่สี่วิตามิน เช่น เอ่อเชอร์รี่ แอปเปิ้ล สับปะรดค่ะ
หมู่สุดท้ายหมู่ที่ห้าคืออะไรคะ
หมู่ที่ห้าคือไขมันค่ะ เช่น อะโวคาโด น้ำมันพืช เนย
ค่ะตอนนี้คือเรารู้แล้วอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างเป็นหลักเลยเนาะหนึ่งโปรตีนสองคาร์โบไฮเดรตสามอาอะไรนะ ใช่เกลือแร่สี่วิตามินห้าไขมันอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะเป็นอาหารหลักห้าหมู่ที่เราจะต้องรับประทานเพื่อบริโภคให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะอ่ะทีนี้คือผลงานของกลุ่มเราเนาะ